ไม่ยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเรานะคะในขั้นฟังแต่จะต้องอบรมเจริญปัญญาจนกว่าจะประจักษ์ลักษณะนั้นจริงๆเช่นเหตุนะคะ เป็นอะไรนะคะทบทวน เป็นปรมัตถธรรมอะไรคะเหตุ หกนะคะบอกเหตุหกเนี่ยก็ต้องเป็นเจตสิกหกนะคะเราจะเห็นได้เลยค่ะว่าขณะนี้เองนะคะมีจิตทั้งที่ไม่ประกอบด้วยเหตุเลย และมีจิตที่ประกอบด้วยเหตุ เกิดสืบต่อกันอย่างเร็วจนกระทั่งถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงแสดงเนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้ ว่าขณะที่กำลังเห็นขณะนี้นะคะขณะที่ไม่ใช่ภวังคจิตวิถีจิตแรกไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยเลยปัญจทวาราวชนะจิตดับไปแล้วนะคะทางตาจักขุวิญญาณจิตเกิดมีเหตุเกิดร่วมด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจแต่ไม่ใช่ไปจำนะคะเมื่อจักขุวิญญาณดับสัมปติชนะเกิดมีเหตุเกิดร่วมด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี เมื่อสัมปติชนะดับสันติรณะเกิดมีเหตุเกิดร่วมด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพราะฉะนั้นไม่ว่าปัญจทวาราวชนะจิตหรือว่าจักขุวิญญาณสัมปติชนะจะเกิดเมื่อไหร่ที่ไหนพบไหนกับใครต้องเป็นจิตที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยนะคะและพอถึงเมื่อสันติรณะดับแล้วโวทัพนะเกิดขึ้นมีเหตุเกิดร่วมด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแต่เปลี่ยนชาติ ใช่ไหมคะปัญจทวาราวชนะจิตขณะแรกเป็นชาติกิริยา ภวังค์เป็นชาติวิบากนะคะแล้วก็กิริยาจิตเกิดแล้วก็ดับพอถึง สัมปติชนะสันติรณะที่เกิดต่อก็ยังคงเป็นวิบากอยู่เป็นผลของกรรมที่ทำให้จิตต้องเกิดสืบต่อจาก ปัญจวิญญาณพอถึงโวทัพนะเปลี่ยนชาติอีกละใช่ไหมคะเป็นกิริยาแล้วก็ดับไปไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยตั้งแต่ปัญจทวาราวชนะจักขุวิญญาณสัมปติชนะสันติรณะโวทัพนะแต่หลังจากนั้นแล้วนะคะ มีเหตุเกิดร่วมด้วยเนี่ยค่ะแสดงความรวดเร็วว่าจิตที่เราไม่เคยรู้เลยแล้วก็เคยเป็นเรามาตลอดทั้งๆที่ไม่รู้ก็เป็นเราเนี่ยนะคะด้วยความไม่รู้เนี่ยจริงๆแล้วผู้ที่ได้ทรงประจักษ์แจ้งสภาพธรรมะเนี่ยก็ทรงแสดงโดยละเอียดเพื่อให้เราเห็นความเป็นอนัตตา ว่าไม่มีใครสามารถที่จะไปบังคับบัญชาได้เลยสักขณะเดียวแม้แต่จะเปลี่ยนชาติของจิตก็เปลี่ยนไม่ได้จะให้มีเหตุเกิดร่วมด้วยก็ไม่ได้ถ้าจิตนั้น ไม่มีปัจจัยที่เป็นเหตุเกิดร่วมด้วยนะคะอันนี้เราก็จะเข้าใจว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยค่ะเกิดมาก็เป็นผลนะคะตั้งแต่ปฏิสนธิและเวลาที่เกิดมาแล้วก็ยังมีผลของกรรมที่ ได้รับทางตาหูจมูกลิ้นกายหลังจากนั้นแล้วเนี่ยค่ะกุศลหรืออกุศล นี่เป็นสิ่งที่เราจะรู้จักตัวเราขึ้นนะคะว่าขณะไหนเป็นผลของกรรมและก็ขณะไหนเป็นเหตุใหม่ที่จะทำให้สะสมนะคะเป็นกรรมที่จะทำให้ผลที่เป็นวิบากเกิดขึ้น ไม่มีเราเลยสักขณะเดียวเพราะฉะนั้นการศึกษาเรื่องชาติก็เพื่อให้เข้าใจว่าไม่มีเราแต่ว่าจิตชาติต่างๆก็เกิดสลับกันจากวิบากเป็นภวังค์ก็เป็นกิริยาจิตที่เป็นปัญจทวาราวชนะและก็เป็นวิบากที่เป็นจักขุวิญญาณสัมปติชนะสันติรณะพอถึงโวทัพนะก็เป็นกิริยาอีกและหลังจากนั้นก็เป็นกุศลและอกุศล ยับยั้งไม่ได้เลยนี่คือชีวิตนะคะในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็มีปัจจัยที่ทำให้เกิดและเราก็เข้าใจว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นบุคคลต่างๆแต่ความจริงก็คือจิตประเภทต่างๆนั่นเอง